ยินดีต้อนรับคุณเข้าสู่บทสนทนาในห้องลับ คืนนี้หากคุณรู้สึกว่าชีวิตกำลังอยู่ในช่วงรอคอย ช่วงที่ไม่เห็นผลลัพธ์ ช่วงที่เหมือนกำลังเดินอยู่ในถิ่นทุรกันดารของใจ บางทีคุณอาจอยู่ในฤดูกาล 40 เพราะในพระคัมภีร์เลข 40 ไม่ได้เป็นเพียงตัวเลข แต่มันคือภาษา เพราะเป็นถ้อยคำที่พระเจ้าใช้พูดกับโลก ว่าทุกการรอคอยมีจุดจบ และทุกความอึดอัดใจมีความตั้งใจซ่อนอยู่ ในพระคัมภีร์เราเห็นตัวเลขนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เหมือนพระเจ้ากำลังกระซิบบางอย่าง คุณจำได้ไหม โมเสสอยู่บนภูเขา 40 วันเพื่อรับบัญญัติ ประชาชนเดินในถิ่นทุรกันดาร 40 ปีเพื่อเปลี่ยนใจ โยนาประกาศว่านีนาเวจะถูกพิพากษาภายใน 40 วัน พระเยซูอดอาหาร 40 วันก่อนจะเริ่มพันธกิจ พระเจ้าไม่ได้ตั้งเลข 40 ไว้อย่างไร้เหตุผลอย่างแน่นอน แล้วถ้าในฝ่ายวิญญาณเป็นการตีความเชิงสัญลักษณ์ล่ะ เลข 4 มักสื่อถึงโลกที่พระเจ้าสร้าง ทิศทั้ง 4 เหนือใต้ออกตก ฤดูกาลทั้ง 4 ฤดู สิ่งมีชีวิต 4 ตนรอบพระบัลลังก์ที่อยู่ในวิวรณ์บทที่ 4 ข้อที่ 6 ถึงข้อที่ 8 และเลข 10 มักสื่อถึงความสมบูรณ์ของการทดสอบและความรับผิดชอบ บัญญัติ 10 ประการที่เราต้องมีใจทำตามให้ได้ 10 ทศางคือการถวาย 1 ใน 10 ดังนั้น 40 เท่ากับ 4 สิ่งที่ทรงสร้าง คูณกับ 10 การทดสอบที่สมบูรณ์ และคืนนี้หากคุณรู้สึกว่ากำลังถูกทดสอบ ถูกวางไว้ในที่ที่ไม่อยากอยู่ ถูกให้เดินในสิ่งที่ไม่มีคำตอบ ให้คุณจำไว้ว่าพระเจ้าเคยใช้เลขนี้ และทุกครั้งที่พระองค์ใช้มันไม่เคยจบลงด้วยความสูญเสีย แต่มักจบลงด้วยการเริ่มต้นใหม่ เพราะการทดสอบฝ่ายวิญญาณมักเป็นเพียงสะพานไปสู่ฤดูกาลที่ลึกกว่าเดิม คืนนี้ถ้าคุณกำลังอยู่ในฤดู 40 ไม่ต้องเร่งเวลาให้จบ แต่จงฟังเสียงของพระเจ้าท่ามกลางเวลานั้นๆ เพราะเมื่อพระองค์พูดจบ การเดินทางของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกเลย